รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับมากันอีกแล้วครับเขาเรียกว่าเงินสะพัดเข้ากองกฐินนะฮะหลวงพ่อเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเจ้าภาพเป็นกันซะเองก็คือท่านเจ้าอาวาสที่ลพบุรีนะฮะมีบ่อนฮะในวัดนะฮะแล้วหลวงพ่อเองเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพกันซะเองเลยฮะเล่นด้วยรวมเอา วัดอื่นมาเล่นด้วยโอ้ตายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้กันยังไงล่ะถ้าสมมุติว่าวัดไม่เป็นวัดบ่อนไม่เป็นบ่อนและบ่อนกับวัดมันรวมกันอีกตายแล้วต้องเดือดร้อนหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณแล้วกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
หลวงพ่อครับเนี่ยฮะ วันนี้เนี่ย พอหมดตัวเสร็จปุ๊บเอารถ ของวัดไปจำนำ
สมัยก่อนอาตมาเคยได้ยินนะ มันมีว่าคนกรุงเทพเนี่ยจะไปทอดกฐินพระป่าวัดชายขอบนู่นน่ะ
ครับหลวงพ่อ
ก็จะต้องติดต่อว่า วัดติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้ไหม ว่าปล่อยให้เล่นการพนันได้ไหม
ครับหลวงพ่อ
ถ้าไม่ได้ไม่ไป ไม่ทอด
อย่างนั้นเลย
ไม่ทอดมี
ครับหลวงพ่อ
ตอนนั้นมีคือคนกรุงเทพเนี่ยไปเพื่อจะไปเล่นการพนันแต่เอากฐินบังหน้า
เอ้ย ครับ
พระป่าบังหน้า
ครับหลวงพ่อ
แต่คราวนี้งามหน้าไม่ใช่บังหน้า วัด ซัดซะเอง
ครับหลวงพ่อฮะ
โอ้เป็นเจ้าอาเวนไม่ใช่เจ้าอาวาส
เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า วัดนี้วันนี้เนี่ยทุกๆวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์เพชรบุรีนู่นนี่นั่นพอรู้ว่าเฮ้ยวัดนี้เขามีเล่นพระรวมตัวกันขนรถกันเข้ามาแล้วก็มาเล่นกันหมดเลยฮะหลวงพ่อครับ งานเนี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็นงานพิเศษสำหรับ
งามใจ
คุณหมอปลาแหละฮะ
มันเหมือนจะว่าจะทำเพื่อประเพณี
อืม
รักษาประเพณี
อืม
เมื่อก่อนเนี้ยงานศพทางภาคใต้เนี่ยมันเป็นประเพณีนะ
ครับหลวงพ่อ
ต้องเล่นการพนันกันในงานศพเล่นเป็นเพื่อนศพ
อ่าฮะ เอาเป็นเพื่อนศพหลวงพ่อฮะอืม
ต่อมามันก็เนี่ยลามปามมาถึงกฐินพระป่า
อืมครับหลวงพ่อ
ตอนนี้งานบุญมันการเป็นงานบาปไปเยอะเลยเพราะว่าไอ้ความรู้สึก
อืม
เป็นทาสการพนันเนี่ย
อืม
นั้นบ้านเมืองเราเนี่ยนะ ถ้าเราจะ ใครก็ต่างจะยุให้บ้านเมืองเจริญกันเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามอดปลวก การพนันยาเสพติด คอร์รัปชันทุจริต
ครับ
เนี่ยคือมอดปลวกที่ชอนชัย บ้านเมืองพรุนหมด
อ่า ครับหลวงพ่อ
ผุหมด
อืม
เพราะนั้นถ้าไม่ปราบเรื่องนี้กันจริงจัง มีโอกาสประเทศชาติ
ครับ
เหมือนกับบ้านพังผุเพราะมอดปลวก
โอ้โหครับหลวงพ่อฮะคือจะไปเล่นกันที่ไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าวัดนี่ขอสงวน
ก็ได้แต่ว่าเขาว่าเขตอภัยทาน
<laughs> ครับหลวงพ่อ
มีอย่าตกปลาอย่าจับปลาในวัดอะไรเงี้ยมีแต่มันยังไม่มีเขต
ครับ
อบายมุข ปลอดอบายมุข
<laughs> ครับ
แต่ไอ้อบายมุขเนี่ย มันเหลือเชื่อเลย ตอนนี้มันเหลือเชื่อว่า ทำให้เกิดการ กระพือกันข่าวผิดข่าวถูกไม่รู้
ครับ
บ่อนชายแดนบ่อนกลางเมืองกลางกรุง
อืม
เยอะแยะไปหมด
ครับหลวงพ่ออ่าฮะ
ตอนนี้ คุณชูวิทย์กับ สันทนะ
อืม
ก็ ปะทะกันน่าดู
อืมอืมอืม
สองคนนี้เรียกว่า ล้มลุกคลุกคลานไปพอๆกัน
ครับหลวงพ่อ
บางฝ่ายหนึ่งก็ลุกมาก่อนที่แรก
ครับ อืม
สองก็โต้กลับ
อืมอืม
แต่คุณชูวิทย์กับ สันทนะเนี่ย มาว่ามาสะดุดคนสุดท้าย
อืมครับหลวงพ่อ
คนสุดท้ายที่ให้สัมภาษณ์คมชัดลึกเลยอะไรเนี่ย
อ่า ครับ
เขาบอกว่า ไอ้เมืองที่ว่าเปิดเป็นบ่อนการพนันน่ะ มันกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจ
โอ้โห
จีนมาลงทุนแสนล้าน
ครับหลวงพ่อ
แต่บ่อนก็มีนะ แต่ก็เป็นบ่อนที่ถูกกฎหมาย
ครับ
ที่เขายกกันได้บ้านเมืองเขาเนี่ย
ครับ
เมื่อเป็นบ่อนถูกกฎหมายมันก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่เขาบอกยาเสพติดเนี่ย นอกจากเขาไม่ส่งเสริมไม่ติดเขายังปราบอีก
โอ้โห
เขาจะให้เป็นเมืองปลอด ยาเสพติดด้วย
ครับหลวงพ่อ
ไม่งั้นพัฒนาไม่ขึ้น
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจเลยนะครับหลวงพ่อ
ใช่เป็นเมืองเศรษฐกิจ
อ่าฮะ
โอ้โหกลางคืนนะ
ครับหลวงพ่อ
ฝั่งไทยกับฝั่งเขาเนี่ย มันคงตรงข้ามเลย กลางคืนของเขานี่ยังกับเมืองสวรรค์สว่างพรึบพรับไปหมด
ครับหลวงพ่อ
ฝั่งไทยเงียบมืด เพราะอะไร
<laughs>
ถ้ามีลาวเขมรพม่าเวียดนามเขารวมตัวกัน
อืม
4-5 ประเทศ
ครับหลวงพ่อ
ฟื้นฟูแผ่นดินตรงนั้นนะ
อืม
ซึ่งมันเป็นเมืองด้อยความเจริญว่างั้นเถอะ
ครับหลวงพ่ออืม
มันเหมือนลาสเวกัส ในประเทศอเมริกา
อ๋อใช่ใช่
ลาสเวกัสนี่มันเป็นเมืองแบบอีสานบ้านเราอะ
อืม
ทุ่งกุลาร้องไห้ว่างั้น
ครับ <laughs>
แต่มันทำทุ่งกุลาร้องไห้เป็น เมืองเศรษฐกิจ
อืม
เมืองท่องเที่ยว
ครับหลวงพ่อ
แต่อบายมุขเพียบเลย
อืมครับ
แต่ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมาไปครั้งหนึ่ง
<chuckles> มองไป <laughs> ครับหลวงพ่อ
เขาให้ไปเทศกับพวกใครรู้ไหม เทศกับพวกคนไทยที่ไปเสิร์ฟน้ำชา
อ๋อ
แต่อะไรพวกนี้พวกบริการนัก
ครับ
พนันเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
เขาบอกปีหนึ่งเนี่ยมีนักธุรกิจใหญ่ โดดตึกตายปีละ 4-5 ราย
หูย
เล่นหมดตัว
ครับหลวงพ่อ
พอเล่นหมดตัวก็โดดตึกตาย
อ๋อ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 ครับโอ้โหถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็ มันเป็นเมืองเศรษฐกิจ
แต่มันเมืองแห้งแล้งกันดารนะเป็นเมืองไม่เจริญเลย
ครับ อ๋อฮะ
มันเหมือนกับเอาบ่อนไปไว้ทุ่งกุลาร้องไห้ คนก็แห่ไปเที่ยวกันเศรษฐกิจก็บึ้งเลย
อ๋อ ครับครับหลวงพ่อฮะมันก็เหมือนกับที่ลาวเมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับหลวงพ่ออ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
คล้ายๆกันเลย
นี่แหละนี่เขาทำแบบนี้
เออเขาถอดแบบมันเลย
แต่ว่าเขาจะไม่ให้มีนะเขาว่านะเขาว่านะแต่มันยังไม่แน่นะ
ครับหลวงพ่อ
เขา ควบคุมเรื่องยาเสพติดอย่างหนัก
โอ้
เขาจะให้เจริญแบบ ถูกต้องอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
ไม่ผิดกฎหมาย
อืม
อะไรอะไรที่ทำถูกกฎหมายเขาจะทำเพื่อความเจริญแล้วลงทุนเท่าไหร่แม่จีนเอาเงินมาทุ่มลงทุนแสนล้าน
ที่ไหนหลวงพ่อที่เนี่ยเหรอ
ไอ้ตรงเนี้ยตรงขอบอะไรนั่นน่ะ
อ๋อฮะครับครับหลวงพ่ออ๋อเหรอ
สามเหลี่ยมทองคำอะไรเนี่ย
สองเหลี่ยมทองคำคุณพ่อหลวงพ่ออ๋ออ๋อจีนมาลงทุน
มาลงทุนในแสนล้าน
อืม
สร้างยังกับเมืองเนรมิตเลย
ครับหลวงพ่ออืม
ถนนหนทางเยี่ยม
ครับอืมอืม
แล้วก็สาธารณูปโภค
อืม
พรึบพรับหมด
ฮะ
เพราะลาวเขาขายไฟฟ้าให้เราดิ
ครับหลวงพ่อ
นั้นเรื่องไฟฟ้าเขาไม่ต้องห่วง
อืม ครับ
ก็ติดปึ๊บพับปึ๊บพับเลย
แหมจะอย่างนี้เนี่ยเราดูข่าวดูสัมภาษณ์ดูอย่าเพิ่งไปฟันธง
ใช่ใช่ตอนนี้นะใครฟังข่าวอะไรปั๊บ
<laughs>
อย่าเพิ่งบอกเชียร์เลย
เออครับหลวงพ่อ
หรือว่าเห็นด้วยพุทธเจ้าจึงบอกว่า
ครับ
เมื่อมีใครมาชวนอะไรทำอะไรอย่าเพิ่งรีบรับและอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ
อืม
ถ้ารับไปเรื่องนั้นชั่วร้ายซวย ปฏิเสธเผื่อเรื่องนั้นมันดี อย่างไทยปฏิเสธไม่ร่วมกับเขา
ครับหลวงพ่อ
เขาเศรษฐกิจฟุ้งเลย
ฟุ้งเลยหลวงพ่อ
เราเลยอดเลย
<laughs> นั่นแหละครับหลวงพ่อครับแหม แต่ในประเทศเพื่อนบ้านคือลาวเนี่ยครับหลวงพ่อครับตอนนี้เนี่ยฟูเฟื่องมากสำหรับ
มากๆโอ้ยเจริญกระโดดเลยอ่ะ
เรื่องเศรษฐกิจ ใช่ฮะหลวงพ่อ
เขมรด้วย
ครับ
ไม่ใช่แต่ลาวนะ
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้เขมรเจริญกระโดดพึ่งเลย
อืม
มันมีเรื่องเรื่องหนึ่ง ไทยเราเคยพลาด ไปหาว่าจีนทำถนนมา ลาวโง่ปล่อยให้คนจีนทำถนนเข้ามา ผลที่สุด
อืม
ลาวฉุนมาก
ครับ
ไทยต้องไปขอโทษ
อ๋อ
ต้องเดินทางไปขอโทษเขา
เออครับหลวงพ่อเนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมนับถือเพื่อนบ้านก็คือประเทศลาวอย่างหนึ่งนะครับหลวงพ่อครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมเมืองขนบธรรมเนียมเขา
ขนบธรรมเนียมเขาก็แข็งมาก
แข็งแกร่งจริงๆ
แข็งมาก
ครับอ่าฮะเนี่ยแหละครับหลวงพ่อ
แล้วเขาไม่มีมันมีครั้งหนึ่งที่ลาวเคยพูด แสลงใจคนไทยที่สุดเอามาฟังแล้วแสลงมาก เขาบอกอย่าให้วัฒนธรรมตกต่ำเหมือนไทยนะ
โอ้ยโอ้โห
อย่าให้เรา อย่าประเทศลาวอย่าให้มันเหมือนประเทศไทยนะ
เออ ครับหลวงพ่อ
เพราะวัฒนธรรมเขาเข้มมาก
อ่าฮะ
ของเรานี่ละหลวมเหลวแหลก
ครับหลวงพ่อ
ไปเยอะเลย
อ่าฮะน่ะเขาก็ไม่ผิดหรอกครับหลวงพ่อเขาถือว่าเขาเป็นตัวอย่าง
ใช่
<laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ต้องสอนลูกสอนหลานในประเทศเขาอ่าฮะแต่ขณะเดียวกันครับหลวงพ่อครับ ถ้ามีการพัฒนาในส่วนเรื่องของให้ฟูเฟื่องเรื่องของการพนันอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับมันก็ต้องมี
มันมีหมดอะประเทศไหนนะ
อืม
เราว่าพม่าก็เมืองพุทธนะ
ครับหลวงพ่อ
เมืองสองเมืองรองอะไรของเขาอะ
อ่าฮะ
ที่ชายแดนตรงทางระยองนั้นระนอง
ครับหลวงพ่อ อ่าฮะ
พม่าก็มี ลาว
อืม
เขมรปอยเป็ดบ่อนปอยเป็ด
ครับ
และมาเลเนี่ยศาสนาอิสลาม ก็มี
อืม
ตอนนี้ไม่ว่าศาสนาไหน
อ่าฮะ
เปิดรับอบายมุขเกือบหมด เปิดรับอบายมุขเกือบหมด
<laughs> เออแต่ขณะเดียวกันของเราเนี่ย ก็ ไปโทษนู่นโทษนี่กันนะครับคุณหลวงพ่อครับว่าเอาว่า เนี่ยมีตำรวจนู่นนี่นั่นมีเห็นด้วยแม้แต่คุณชูวิทย์ก็ยังบอกว่าปอป่า
โอ้
<laughs> เอาก็ว่าแล้วมันอย่างนั้น
ตอนเนี้ ยเขาว่าจีนคนนั้นน่ะนะ
อ่าฮะ
คนที่ก็เอ่ยชื่อแต่ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เมื่อเช้าก็เอาหน้ามาปรากฏ
เฮ้ย
แต่เป็นหัวหอกเป็นสมอง
ครับ
ที่มาทำเนรมิตเมืองตรงนี้ คือคนคนนี้
โอ้เหรอ
เพราะนั้นก็เลยโดนโจมตีหนักเพราะ แซงอเมริกา
โอ้เข้าใจแล้ว
แซงหน้าอเมริกา
ครับหลวงพ่อครับอ่า
เรียกว่ากอบโกยเศรษฐกิจเข้าจีน
อ่าครับ
แล้วก็ทิ้งไว้ให้ลาวบ้างแหละ ลาวก็ต้องได้รับผลแน่นอนเพราะเป็นเจ้าของประเทศ
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ อ่าฮะเพราะว่าอเมริกากับจีนเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เบากัน
ใช่ มันมีครั้งหนึ่งที่ลาวเคยพูดแสลงใจคนไทยที่สุดเอามาฟังแล้วแสลงมาก เขาบอกอย่าให้วัฒนธรรมตกต่ำเหมือนไทยนะ
โอ้ยโอ้โห
อย่าให้เรา อย่าประเทศลาวอย่าให้มันเหมือนประเทศไทยนะ
เออ ครับหลวงพ่อ
เพราะวัฒนธรรมเขาเข้มมาก
อ่าฮะ
ของเรานี่ละหลวมเหลวแหลก
ครับหลวงพ่อ
ไปเยอะเลย
อ่าฮะน่ะเขาก็ไม่ผิดหรอกครับหลวงพ่อเขาถือว่าเขาเป็นตัวอย่าง
ใช่
<laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ต้องสอนลูกสอนหลานในประเทศเขาอ่าฮะแต่ขณะเดียวกันครับหลวงพ่อครับ ถ้ามีการพัฒนาในส่วนเรื่องของให้ฟูเฟื่องเรื่องของการพนันอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับมันก็ต้องมี
มันมีหมดอะประเทศไหนนะ
อืม
เราว่าพม่าก็เมืองพุทธนะ
ครับหลวงพ่อ
เมืองสองเมืองรองอะไรของเขาอะ
อ่าฮะ
ที่ชายแดนตรงทางระยองนั้นระนอง
ครับหลวงพ่อ อ่าฮะ
พม่าก็มี ลาว
อืม
เขมรปอยเป็ดบ่อนปอยเป็ด
ครับ
และมาเลเนี่ยศาสนาอิสลาม ก็มี
อืม
ตอนนี้ไม่ว่าศาสนาไหน
อ่า
เปิดรับอบายมุขเกือบหมด เปิดรับอบายมุขเกือบหมด
<laughs> เออแต่ขณะเดียวกันของเราเนี่ย ก็ ไปโทษนู่นโทษนี่กันนะครับคุณหลวงพ่อครับว่าเอาว่า
ใช่
เนี่ยมีตำรวจนู่นนี่นั่นมีเห็นด้วยแม้แต่คุณชูวิทย์ก็ยังบอกว่าปอป่า <laughs> เอาก็ว่าแล้วมันอย่างนั้น
โอ้ ตอนเนี้ ยเขาว่าจีนคนนั้นน่ะนะ
อ่าฮะ
คนที่ก็เอ่ยชื่อแต่ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เมื่อเช้าก็เอาหน้ามาปรากฏ
เฮ้ย
แต่เป็นหัวหอกเป็นสมอง
ครับ
ที่มาทำเนรมิตเมืองตรงนี้ คือคนคนนี้
โอ้เหรอ
เพราะนั้นก็เลยโดนโจมตีหนักเพราะ แซงอเมริกา
โอ้เข้าใจแล้ว
แซงหน้าอเมริกา
ครับหลวงพ่อครับอ่า
เรียกว่ากอบโกยเศรษฐกิจเข้าจีน
อ่าครับ
แล้วก็ทิ้งไว้ให้ลาวบ้างแหละ ลาวก็ต้องได้รับผลแน่นอนเพราะเป็นเจ้าของประเทศ
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ อ่าฮะเพราะว่าอเมริกากับจีนเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เบากัน
ใช่ ใช่เนี่ย
อ่าครับหลวงพ่อ
เขาไม่ต้องขายที่ดินนะ เขาขายความเจริญตรงนี้
อืม
ขายถนนหนทางขายอะไรต่ออะไร
ครับ
จุดขายเขาบานเลยอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
มันมีสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
มีอะไรต่ออะไร เป็นมหกรรมใหญ่เลยอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
มันเหมือนอย่างกับพัทยาของเราอ่ะ
โอ้เหรอ
เอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ครับหลวงพ่อเออเออ
เหมือนพัทยาของเราเหมือนภูเก็ตของเรา
ครับครับอืมอืม
ทำอย่างนั้นเลยอ่ะ
ครับหลวงพ่อฮะแต่ผมก็เป็นน่าเชื่อสำหรับในส่วนเรื่องของไอ้พื้นที่ที่ลาวไอ้ที่หลวงพ่อบอกกับไปกี้เนี่ยนะฮะ
สามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำอย่างเงี้ยเนี่ย จากที่ทุรกันดารจีนก็หัวไบมากนะสำหรับในการฟื้นฟู
เจ้าใช่ ใช่ใช่
ให้สามารถที่จะเป็นเงินเป็นทองได้อ่าฮะ
ใช่ ไอ้เมืองที่ไม่เจริญเนี่ยนะ ถ้าพอไปลงทุนทุ่มทำนะมันก็โดดได้นะ
ครับ
อย่างทุ่งกุลาร้องไห้นะ
เออเนี่ย
สมัยก่อนเคยจะบ่อนไปตั้งนะ
อ่าฮะครับ
ถ้าตั้งก็มีหวังเลย คนแห่เศรษฐกิจแถวนั้น
<laughs> ครับครับหลวงพ่อ
เพราะว่านักการพนันบ้านเราเนี่ยนะมันเป็นสายเลือด
อืม อืม
มันเป็นสายเลือดเลย
ครับครับหลวงพ่อฮะเออ
มันต้องติดมาไม่มากก็น้อย
ครับหลวงพ่อฮะ
ใครจะเข้มข้นใครจะ
อืม
มาแรงก็มาต่ำ ไม่รู้สายเลือดการพนันเขาบอก ไอ้ติดคุกอยู่เนี่ยมันไม่รู้จะทำอะไรเครื่องบินวิ่งผ่านคุก มันก็ถ่ายคนนี้วิ่งกี่ลำ
ให้เหรอ <laughs>
แล้วได้กี่กัน ใครได้ชนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันทุกอย่าง
<laughs> หาวิธีจนได้ครับหลวงพ่อเพราะว่าวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้
อือฮึ
วิ่งวันนั้นนะ
ครับหลวงพ่อ
กฐินวันนั้นจะได้เท่าไหร่ ถึงล้านไม่ถึงล้าน ถ้าไม่ถึงล้านเท่าไหร่
<laughs> อ๋ออ๋อมีการพนันพนันกองทุน อย่างนี้ครับหลวงพ่อครับถ้าเราปล่อยนะฮะปล่อยให้วันนี้เนี่ยให้บ่อนมาเข้าวัดจริงๆเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อบอกไปกี้เนี่ยคือบ่อนนอกวัด จะมีไปก็มีไป แต่ไอ้ส่วนที่ว่าบ่อนอยู่ในวัดเนี่ยมันแหมขอเถอะ
มันไม่ได้รับไม่ได้เลย
อืม
ถ้าบ้านเมืองปล่อยให้เป็นอย่างนี้คณะสงฆ์ปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะ เจ้าอาวาสวัดไหนก็ตามท่านนำธงเรื่องนี้เนี่ย สมควรจะได้รับ บำเหน็จบำนาญ ปลดออก
<laughs>
หาเจ้าอาวาสใหม่เยอะ
ก็ อืม
ถ้านำธงเรื่องอบายมุข
ครับ
มันปากทางของความเสื่อม ถ้าตัวเจ้าวาดดึงความเสื่อมเข้าวัด แล้ววัดจะไปให้ความเจริญความไพบูลย์ศีลธรรมสมบูรณ์อะไรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
ครับหลวงพ่อ
ปิดประตูตายเลยทางศีลธรรม
อืม
จะงอกงามแต่อบายมุข เนี่ยพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ละชั่วเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง หลวงพ่อ ชา วัดหนองประพงเนี่ยท่านบอกละบาปเนี่ยดีกว่าทำบุญ
ครับ
ไอ้ทำบุญทอดกฐินกันแล้วก็มาเล่นการพนันเนี่ย บุญมันจะเหลือในตรงไหนอ่ะ นั้น
อืม
ท่านเปรียบไว้ดีอะ ละบาปดีกว่าทำบุญละบาปเนี่ยเหมือนคน อาบน้ำแต่ไม่แต่งตัว
ครับ
ส่วนคนทำบุญ แต่ไม่ได้ละบาป เหมือนคนแต่งตัวแต่ไม่อาบน้ำ
โอ้
ก็เหนียวเนื้อเหนียวตัวอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ่าฮะ
แล้วคำนี้เป็นคำที่โอ้เขาชื่นชอบมากว่าหลวงพ่อชาเนี่ยเป็นพระแตกฉาน
อืม
เรื่องคำสอนจริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยอาตมาเคยพูดหลายเที่ยวแล้ว
ครับ
เราดันไปเอาข้อสองมากกว่าข้อหนึ่ง มันมีสามข้อสัพพปาปัสสะอกนังปัดบาปปัดชั่ว กุศลสูเพิ่มเติมกุศลบุญดีความงาม สุดท้ายสจิตตปริโยทปนังทำจิตให้ผ่องแผ้ว ปรากฏว่าเราไปเน้นเรื่องข้อที่สอง
อ๋อ
ทำบุญก้อนใหญ่ เนี่ยแห่กฐินไปผลที่สุดถ้าไม่ได้เล่นการพนันก็ไม่ไป
อืม
ไปขอเล่นการพนันไอ้นี่มันบาปปนบุญชัดๆเพราะฉะนั้น
<chuckles> ครับหลวงพ่อ
พระพุทธเจ้าหวังข้อหนึ่ง ถ้าเราทั้งประเทศนะ หยุดทำบุญกันสักปีนึงก็ยังได้ แต่ละบาปก็ให้เต็มที่
อ่า
ละให้เต็มที่เลย
ครับ
รับรองเลย ละสักห้าเรื่องเนี่ย ไม่ทำร้ายร่างกายกัน ไม่ลักทรัพย์ไม่ขโมยไม่ประทุษร้ายทรัพย์กัน ไม่ประทุษร้ายคู่ครองของใคร ไม่ประทุษร้ายใครด้วยวาจาที่หยาบคายเจอ สุดท้ายไม่ประทุษร้ายสติสัมปดีของตนเองด้วยของมึนเมานานาชนิด ถ้าลองละห้าอย่างเนี้ย คราวนี้แหละ ประเทศไทยเนี่ยกระโดดเลย
อืม
สุขภาวะ ทางจิตใจของประชากร จะไม่มีใครเป็นโรคจิตเท่าไหร่
ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าทำบุญเยอะแต่ไม่ละบาปเนี่ย พวกสุขภาวะทางจิต ต่ำมาก มันจะไปข้อที่สามไม่ได้
โอ้
เพราะมันโดดข้ามไปไม่ได้
กับสืบเนื่องกัน
ใช่
ศีลอ๋อฮะครับหลวงพ่อครับ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับหลวงพ่อครับคือในส่วนเรื่องของ การพนันมันสามารถที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ ก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแต่ว่าให้มันมี
ตามธรรมชาติมันต้องไปอยู่ไอ้ที่เขาเปิดเป็นทางการเขา
อืม
พระนี่ห้ามเด็ดขาด พระนี่จะลองไปอบายมุขซะเองนี่มันหมดเลย มันหมดภาวะผู้นำทางศาสนา นอกจากไม่เป็นผู้นำทางศาสนาได้นะ ยังเป็นผู้นำทางเลวอีก
อืม
ต้องจัดการเลยวัดไหนไป จังหวัดอะไรเนี่ย
ครับ
เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ จะอยู่ยังไง
อืมครับคุณพ่อแหมมันก็พูดยาก
ปกครองกันยังไงปกครองกันยังไง
ที่นั่นน่ะสิครับหลวงพ่อแล้วจะปกครองกันยังไงดีหลวงพ่อ
เนี่ย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยข่าวแต่ละวันแต่ละวันสำหรับเรื่องของพระเรื่องของไอ้เรื่องของอกุศลเนี่ย เยอะครับหลวงพ่อฮะแล้วเราก็ไม่รู้จะจัดการกันยังไงให้มันหมดสิ้น
บางทีมันเป็นอย่างที่เคยว่า เพราะเจ้าวาดถูกทางเจ้าภาพทางเทพ
ครับหลวงพ่อ
ขอเสนอยื่นเงื่อนไขไป ว่าเล่นการพนันได้ก็จะทำกฐินผ้าป่า
หูย
เยอะ เนี่ย
มีอย่างนี้ด้วย
หนักๆก็เจ้าว่าชักเริ่มคอยตามชักเฟ้งชักแฝง ก็ไปหานักพนันมา
<laughs>
ไปหาเจ้ามือมาไปอะไรต่ออะไรมา
อ่าฮะ ครับหลวงพ่อ
ในที่สุดวัดก็เละเทะ
อืมอืมแล้วอย่างนี้เนี่ย
เอ๊ะแล้วตำรวจไม่จับ
นี่ไงครับหลวงพ่อนั่นหมายความว่า
อ้างว่าเป็นประเพณีธรรมเนียม
งาน ไม่ให้หลวงพ่อก็คือว่างานนี้ก็ต้องถือว่าเป็นผลงานของคุณหมอปลาที่เขาไปสืบค้นมาได้ เขาสืบค้นแล้วก็มีทางบ้านเนี่ยเขามาแจ้งแล้วหมอปลาเนี่ยก็บุกมาเลยถึงวัดเลยนู่นนี่นั่นไม่เอาแล้วเรื่องผีเอาเรื่องนี้ก่อน <laughs> ไปเลย
งานเข้างานเข้า
แล้วทีนี้เนี่ยก็คือว่าแล้วก็ไปแจ้งความแล้วทางสถานีตำรวจก็บอกว่า ไม่เคยมีพื้นที่ การเล่นบ่อนในวัด
เล่นกัน ไม่ไหว
ก็เป็นบทสนทนาเดิม
ได้ภาพไหม ได้ภาพไหม
ได้ภาพครับหลวงพ่อ
อ๋อถ้าได้ภาพไม่มีทางหลุด
อ๋อพระท่านเจ้าอาวาสกำลัง เขาเรียกกำลังกระดิกเลยล่ะ
กำลังเขย่าเลย
กำลังกระเยา
โอ้
ไม่พ้นแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีบอกว่านั่นญาติโยมเขามาเล่นกันนู่นนี่นั่น เล่นกันเอาสนุกนู่นนี่นั่น
ตกลงได้ภาพพระไว้ด้วย
ได้ภาพ
อ๋อจบเหตุจบเหตุ
ครับอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับฮะมีเรื่องกันทุกวันฮะก็ต้องเดือดร้อนหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณทุกๆครั้งครับในการที่เราสนทนาและถกธรรมเพื่อเป็นตัวอย่างนะฮะเป็นบทเรียนและก็สามารถที่จะเอาไปสอนลูกหลานก็ได้นะฮะวันนี้ผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมต้องกราบลาแล้วครับกราบนมัสการลาแล้วครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ